ก่อนหน้านี้ที่กูทำตัวงี่เง่าอ่ะ กูขอโทษนะ
ไม่เลย ม่อนต่างหากที่ต้องขอโทษ ม่อนอาจจะพูดแรงเกินไปโดยไม่คิดอ่ะ
จริงๆ มันมีแว็บหนึ่งนะ ตอนที่มึงไล่กูไปไกลๆอ่ะ กูก็คิดเลยได้
คิดอะไรอ่ะ
กูกลัว ว่า ถ้าวันหนึ่งมึงไม่อยากอยู่กับกูแล้ว และมึงทิ้งกูไปอ่ะ กูไม่รู้จะทำตัวไงดีวะ
ม่อนไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย
กูไม่อยากทิ้งใคร แล้วไม่อยากโดนใครทิ้งอีกแล้วว่ะ กูคาดหวังได้ไหมว่า มึงจะเป็นความรักที่กูเชื่อได้อะ ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะอยู่ข้างๆกันแบบนี้
ม่อนสัญญา เราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะลาเต้ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะลาเต้ ก็ขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยร้องไห้ทำไม
ก็ม่อนรู้สึกผิดอ่ะ ที่ทำให้ลาเต้โกรธ
ไม่เป็นไร